ทุกคนมีศักยภาพที่จะเติบโตและพัฒนาได้ ไม่เว้นแม้แต่ผู้พิการ องค์การแรงงานระหว่างประเทศระบุว่า การจ้างงานผู้พิการเพิ่มขึ้น สามารถเพิ่ม GDP ได้ถึง 5-7% Enable India องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ทำงานร่วมกับบริษัทกว่า 700 แห่งทั่วอินเดีย เริ่มต้นจากแรงบันดาลใจของชานติ รากาวาน เมื่อน้องชายของเธอสูญเสียการมองเห็น ปัญหาหลักคือทัศนคติทางสังคมที่มองผู้พิการว่าไม่ปกติ จำกัดโอกาสทางการศึกษาและอาชีพ ความพิการไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นโอกาสในการพัฒนา เมื่อสร้างความมั่นใจและส่งเสริมทักษะ ผู้พิการสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดไปได้ Enable India เน้นที่ Framework of Livelihood ปรับวิสัยทัศน์และทัศนคติ ฝึกทักษะชีวิตประจำวัน พัฒนาทักษะการทำงาน และขยายโอกาสในการมีงานทำ ในประเทศไทย ผู้พิการกว่าครึ่งมีการศึกษาต่ำกว่าระดับประถม และเพียง 20% ของผู้พิการวัยทำงานมีงานทำ โครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูงสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ กสศ เริ่มต้นในปี 2563 ภายใต้แนวคิด เปลี่ยนความพิเศษให้เป็นพลัง ปัจจุบันมีนักศึกษาทุนกว่า 573 คนจาก 12 สถาบันอาชีวะ มีผู้จบการศึกษาแล้ว 413 คน พร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน ความสำเร็จเกิดจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน และสถาบันการศึกษา ที่ร่วมกันสร้างโอกาสและพัฒนาคุณภาพหลักสูตร ร่วมกันปลดล็อกศักยภาพผู้พิการ พัฒนาทักษะการทำงานในสถานประกอบการที่เกื้อกูล เพื่ออนาคตที่เท่าเทียมสำหรับทุกคน